เจ๊ครับ
จ๋า
ดีใจไหมครับ ที่จะมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับหลุยส์การ์เซีย แล้วก็นาโช่มอนเรอัล
ก็ดีใจดีใจ ทุกครั้งที่ได้เจอตำนานนักเตะจะเป็นทีมไหนก็ตามเรามีความสุขเสมอเพราะว่าฟุตบอลนำพา
อืม ครับ อยากบอกอะไรกับหลุยส์การ์เซียไหม
ก็
ที่อยู่ด้านหลังเนี่ย
จริงๆ อยากถามเขาว่าไอ้ Ghost Goal UCL ปี 2005 น่ะ มันเข้าหรือเปล่า
อืม
อยากถามเขาไม่รู้เขาจะตอบเปล่า
อืม โอ้เจ๊ถ้าเกิดเจ๊ไปถามเขาก็ตอบว่าเข้าอยู่แล้วแหละ
เออ ก็ได้ดิ
เออเพราะถ้าถามผมนี่
ไม่แน่นะเขาอาจจะแบบ Exclusive เฮ้ย จริงมันไม่เข้าเว้ย อะไรเงี้ยไม่แน่
เออเออเออเดี๋ยวลองดู
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ครับ
เจอหลุยส์การ์เซียเป็นไงบ้าง
อ้าวก็ดีก็เป็นก็เป็นนักบอลในตำนาน
วันนี้
ก็เป็นนักเตะระดับพรีเมียร์ลีก
อืม อ่า
นักเตะระดับทีมชาติสเปนทั้งคู่
อืม
เราก็ต้องดีใจเป็นธรรมดาก็เดี๋ยวเนี่ย
มอนเรอัลด้วยอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวเอาโปสเตอร์ให้เขาไปไปเซ็นด้วย ไปเซ็นให้เรียบร้อยสองคนเลย
อ่า
แล้วจะถามเขาด้วยวันนี้ว่า ไอ้ ghost goal เนี่ย หรือว่าลูกผีจับยัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีเนี่ย
อืม
อยากถามหลุยส์การ์เซียมาก คุณคิดว่ามันเข้าหรือไม่เข้า
โอ้โห
เพราะเขายิงเองไง
ผมตอบให้เลย เข้าสิ จังหวะนั้นมันเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าไงวะ เฮ้ย คุณมั่นใจได้ไง
หลุยส์การ์เซียก็ต้องบอกอย่างนั้น
เฮ้ย สมัยนั้นไม่มี goal line นะคุณ
ก็ใช่ไง แต่ว่าถ้าเกิดตัวเขาตอบผมมั่นใจว่าเขาตอบว่าเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเป็นผมตอบผมก็บอกว่าเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วไม่ใช่อะไรนะ หลุยส์การ์เซีย พอยิงแล้วอ่ะแงะไปดูทีเดียวแล้วก็วิ่งดีใจเลยอ่ะฮาเฮกันทั้งสนามเลยอ่ะเอา
เดี๋ยวพี่อ้นถามนะ
เอาเอาสักกรรมการบอกอีเข้าหรือไม่เข้าอ่ะ
พี่อ้นถามนะ อ่า โอเค นี่ครับ เขามาเข้าธีมครับ เสื้อทีมอะไรคุณเบนซ์
ราซิ่งซันเดย์ครับ หลุยส์กาเซียเคยอยู่ทีมนี้
โอ้โห โอ้โห เห็นไหม นี่การแต่งตัวแบบว่าให้ดูฮะ นี่ฮะ matching ครับเรเซอร์เบนนะครับ ส่วนคนนี้นะครับแต่งตัวอะไรมาแบงค์
ก็เขาเป็นสีแดงไง งานงานเขาเป็นสีแดง
ฮาวายไง
ฮะ
แล้วเขาจัดเอาเอาดอเราก็ต้องแต่งตัวแบบสบายๆ
อ่า
ไม่น่าถามตามหลักแล้ว ไม่น่าถามกูว่าแต่งตัวอะไร อันนี้นี่อะไร ใครอยู่อาร์เจนตินานาโชมอนเรอัลเหรอ
หลุยส์กาเซียคุณไม่รู้เหรอ
ว่า
หลุยส์การ์เซียก็มีเชื้อสายอ่าสเปนกับอาร์เจน
เอาจริงไหมเนี่ย
แม่เขาเป็นอาร์เจน
จริงเหรอ
เออ
แล้วพ่ออะ
พ่ออะ
พ่อก็เป็นสเปน
โอ้ไม่มีแล้วปู่อ่ะแล้วปู่แล้วปู่
ไม่มีมุก
ผิดหวังชิบหาย
ไม่มี คิดไม่ทัน
ผิดหวังชิบหาย
ไม่มีอะไรเลย จริงๆมันต้องตามล็อกว่าอะไรนะ
แม่เป็นอาเจน
เออ
แม่เป็นอาเจน พ่อเป็นอาเฮียอะไรอย่างงี้ก็ยังดีโอ้ย
เออ ใช่ แม่เป็นอาเจนพ่อเป็นอาแปะแฮ่อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีเหรอ
ขอโทษผมคิดไม่
โอ้
ไม่ทัน
อาพูดอะคิดคิดเห็นไง ตัวนี้ผิดหวังไหม
ก็รู้สึกผิดหวังเพราะว่า คือเอาตรงนะพี่งานเนี้ย
เอาเอางี้พูดแทนคนที่ติดตามเขาแสนคนตรงเนี้ย มันมันตามคนแบบเนี้ยแสนคนอะ
ก็เลิกติดตาม แล้วก็มาติดตามช่องผมช่องเดียวดีกว่า
เออ เออ
และอย่างช่องพี่แบงค์ช่องเลเซอร์เบนซ์ช่องแฟนเพจแล้วคน
อ่าอ่าแฟนผีไร้ขนอะไรเงี้ยเออ
เลิกติดตามซะ
เอ้า
แล้วก็มาติดตามผมช่องเดียวพอฮะ
เอาเอาเอามันไว้
ไม่ไม่ ไม่ฟังผมก่อน เลิกติดตามแล้วติดตามใหม่ มันจะได้แจ้ง
อ๋อ
feed การแจ้งเตือน
อ๋อ
แนะนำด้วยแนะนำด้วย
ปลดกันมองเห็น
นี่และ
แนะนำด้วยแนะนำด้วย
เฮ้ย
นี่เป็นไง
คนนี้
นี่
แนะนำหน่อย
ครับ
มึงชื่ออะไร มึงพูดดิ
ชื่อภูมิบูมูลครับผม
เยดอ
เออแยดอภูมิบูมูลอะ
ตอนนี้กำลังเปิดช่องใหม่นะฮะเป็นน้อง
เยดอชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อภูมิบูมูลครับ
เยดอ
เป็นน้องใหม่ของ
เยดอ
วงการนี้
เออแยดอ
แล้วแล้วมางานนี้รู้สึกไง
ก็รู้สึกดีฮะได้เป็นเกียรติมากเลยมา
กูเขินนะกูมาคุยกับมึงอะไรก็ไม่รู้
ตำนาน
ปกติกูไม่มาคุย
อ่า นี่ครับอยู่กับตัวท็อปเบอร์หนึ่งของประเทศนะครับ แนทดูดูบอลกับแนทครับ
นี่ เขาเป็นนี่ผู้ร่วมรายการ
ฮะ
ผู้ร่วมรายการเลย
ฮะ
คุณแนทนลินพัฒน์เนี่ยที่เป็น
อ่า
ซีอเจ้าของสโมสรแมนยู
ใช่นี่คนนี้แหละ ข่าวเชิงลึกผมบอกเลยว่า
มึงอย่าเอาจอมาที่ขึ้นหน้ากูได้ไหม
โรมาโน่นี่ผมบอกเลยว่าเอาข่าวจากไอ้แนทนี่แหละครับ
อ่าอ่าแล้วของแล้วอาร์มอาร์มคืออะไรอาร์มอาร์มใครอาร์ม
เออ
ไอ้ผมเป็นลูกหาบพี่โฟน
ส่วนไหน ฮะ
ผมเป็นลูกหาบ
ส่วนไอ้อาร์มนี่
เวลาพี่จะเปิดดูนิมงนิมิตอะไรแบบเนี้ยผมจะคอยแบบว่าช่วยช่วยเตือนๆบางทีแบบนิมิตมันผิดมิติ
ละ
พวกมึงนี่ก็ไม่เตือนกันเลย
ล่าสุดเขาเปลี่ยนฉายานะครับ
ฉายาอะไรครับคุณปีเตอร์บอส
เขาไปเจอโจโคมาเขาเลิกเชียร์แมนยูแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าเขาเชียร์เชลซีชื่อโจอาร์ม
อืม โจอาร์มเออ
โจอาร์มโจอาร์มนี่ผมว่าโจอาร์ม
อ่า
เอ้ยแต่ช่วงนี้ผมผมกลับมาเชียร์แมนยูแล้ว
ครับ
เพราะว่าเชลซีเนี่ยผมเห็นจากฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดเนี่ย
อืม อืมอืม
ผมเห็นนิโคลัสแจ็กสันแล้วผมโอเคผมแมนยูดีกว่า
อืม โอ้น่าหดหู่เนาะทั้งสองคนนี้นี่เขาเขาเป็นคู่สามีภรรยานะครับ
ครับผม
น้องเอิญแล้วก็ปีเตอร์โบ๊ทนะครับ
ไหนๆสอบถามความรู้สึกตอนดูเชลซีรู้สึกไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกสบายใจ
สบายใจ โอ้โหดูเหมือนปืนๆ
สิ้นหวัง
สบายใจแบบกัดฟันอะแล้วก็แบบกำหมัด
เออเหมือนปืนๆพูดเนาะอืม
สบายใจแต่ไมเกรนนี่คือประมาณพุ่งขึ้นประมาณร้อยกว่า
อืมอืม
คือเคยเคยแบบว่าติดกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านไหม
เออ
อืม
มันจะมีตั้งตั้งค่า notification ได้ว่าถ้าเสียงดังผิดปกติอะ
ความดัง มันจะแจ้งเตือน
มันจะเด้งแจ้งเตือน
อืม
เออ
วันนั้นดังเป็นสิบ
โอ้โห
หมายถึง
ดีใจ
กล้องวงจรปิดด่าอย่างเดียว ไอ้เวรหยุดจอๆยิงไม่เข้า เป็นสิบ
เออ คุณแต่งตัวมานี่คุณจะไปล่าไดโนเสาร์ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะปิดคิวแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะปิดรัน
คุณเพชร
แซวนะ
คิวแล้วนะครับขออนุญาตนะครับเพื่อให้การ
อ่ะดูดูดู ดูน้องเพชรแต่งตัวฮะโอ้โห
ลงสนามฟุตบอลได้เร็วมากขึ้นนะฮะ
เห็นแวบแรกนี่ นึกว่าไปล่าไดโนเสาร์อะ
ใครยังไม่ต่อแถวนะฮะ
เป็นไงครับวันนี้ได้เจอหลุยส์การ์เซียดีใจไหมคุณแฟนลิเวอร์พูล
ไม่ทันดูพี่โฟนแต่ว่าก็ดีใจเพราะบอกเลยว่าถ้าเขาเคยเป็นลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยเขาจะเป็นลิเวอร์พูลตลอดไป
มีใครอยู่ไหมเฮ้ยแถวผมปิดแล้วนะผมปิดแล้วนะ พี่โวไหมพี่อูไทยที่เบอร์
โอ้โหย
พี่ต้นอะไร
แน่นอน
นะฮะ
เหมือนแฟนคุณไหมถ้าเกิดคุณเป็นแฟนคุณแล้วคุณจะดูแลเขาตลอดปีตลอดชาติตลอดไป
ไทยที่เบอร์ยังไงครับผมปิดที่นี่นะ
คิดดูก่อน
ฮะ
ขอคิดดูก่อนว่าไม่ชัวร์
โอเคนะครับ
ไม่ชัวร์
นี่น้องเพชรกับน้องฟิล์มนะไปติดตามได้นะครับ
ครับผม
Sorry he is rock star นะ Star นะ
ทีมที่สามรอเลยนะครับผมทั้งสองทีมนะครับ ให้โอกาสเพื่อนที่ไม่ได้ลงสนามลงเล่นก่อนนะครับโอ้โหลีลาเสมออยู่สองสองครับ เปิดยาวมาไม่ผ่านเที่ยวไงเร็วไหลมาได้ไหมโกหมดใน quarter ที่สองโอเคครับ
โจโจ
ด้านหลัง
how do you feel
พยายามจะเซต
playing football with Garcia and Nacho?
ไม่ดีแล้ว ครับ
Very good.
อ่า
Yeah!
หลอกหนึ่งจังหวะสวย
Together, together.
คืนหลังกลับมา
Yes, brother, brother, brother.
พยายามจะให้มาตรงนี้ยังไงครับเก็บได้
Thank you very much. Thank you.